ปรบมือดังต้อนรับสลักจิต ดวงจันทร์และจันทร์จวง ดวงจันทร์ครับ
เอาจะดมมาไหม
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอละตอบรับ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในและโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากลำนี้ฉันจะทำยังไง ไหวไหม จะได้เธอเข้ามาใกล้ๆ จะทำยังไงดีนะมาถ่ายตรงนี้ก็ได้นะ และทราบความใน จะทำยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ฉันมีวี่แววรักเธอ หน้าตา ก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเลยแต่ เธอ ต้องตีลูกเตอแล้วเสมออย่างเคยพี่โท น่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน ยอมอายและยอมให้ประจาน อยากแต่งงานกับ ขอบคุณค่ะ ขอบแม่จุ๋มนะคะขอบคุณค่ะอุ้ยเป็นคู่แฝด เอาเพื่อนด้วย ลืมเธอและซึมเมื่ออย่างเคยที่โทร น่ารำคาญ
ทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา ทำยังไงดีนะ นะเธอ ชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้าย ยอมอายและยอมให้ประจาน ตะโกนร้องขานลั่นบ้านอยากแต่งงาน
กับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะอาจารย์
ฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
ใส่แมสทำไม
เอ่อ ไม่สบาย
อ๋อ
ค่ะคือก็ก็เกรงใจอยู่นะคะโอ้ยเดี๋ยวน้ำมูก
คือคือเจ๊อ๋องเป็นคนแพ้ไดไอแล้วก็ที่สำคัญคือแพ้ฝุ่นตอนนี้คือน้ำมูกมันไหลแบบ
ค่ะ
คือคือก็เอากระดาษยัดไว้ทั้งสองรูตรงนี้ค่ะเขาก็เลยต้องใส่เพราะมันไหลแบบตลอดเวลาเลยเขาก็เลยต้องใส่แมสนะคะไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่ากันโรคกันอะไรค่ะน้ำมูกมันไหลแบบตอน
ค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำมูกมันไหล ค่ะ นี่ยังเปียกอยู่เลย
ก็ไม่ได้รังเกียจนะแต่ก็ไม่น่านะ
อ่ะ ไม่เพราะว่าเราก็เกรงใจเดี๋ยวว่าถ้าเกิดว่ามีใครจับไมค์ต่อจากเราเดี๋ยวจะไม่สบายนะคะแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้อยากจะโอนเดี๋ยวให้ดูหน้าตา
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับแม่จุ๋มด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะอ่าฟังอีกสักเพลงแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ศิลปินเยอะมากเลยนะคะที่รอจะขึ้นอยู่นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะเพลงต่อไปเพลง นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีก็คงไม่มา อีกว่า เขานะคงแน่นายและเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยาย
ให้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวเริ่มกันทิ้งกันให้คอยตามตา ไปได้ดีมีค่าก็หลงสาวชาวนาคนเสื้อเชื่อรวง
ได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดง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 ในเมืองหลวงจึงให้เราหน้านอนนะเออส่วนคนซื้อเชื่อรวงเขาเลยไม่หวังใจนอน
ใช่แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน มองให้เรามองคนละนี่เรื่องใจคน ว่าดังคน ชาย นานจะออกงานด้วยกันเต้นกันคนละทิศละทาง
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ทีก็คงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแงนายและเบื่อนั่งหลังควาย เบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา
ใช่ทุกคืนวันเพียงเดียวจะเลิกกันทิ้งกันให้คอยตามหา ได้ได้มีค่าก็ลมสาวชาวนาคนซื้อเออเธอลอง
ได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดงแย้มแดงแดงในเมืองหลวงจึงให้สาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื้อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน
ไว้แล้วแล้วเจียวคงมาดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนละนี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลัง ควาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะ
ฮะ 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 เอาน้ำแดงมาให้น้องหน่อย <laughs>
คือ
นะคะ
คือคือมันสะดุดตาไง
ค่ะ
เห็นแล้วก็เอออยากจะปิดทองมากเลย
ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมปีที่สองแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านนู้นก็เป็นอะไรที่สวยงามมากกับการมีโอกาสได้ไปถ่ายรูปตรงเขาเรียกว่า backdrop ตรงของของคุณอา
ใช่ค่ะของคุณอาค่ะ
นะคะ ค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนเพลงของของคุณอาเขาด้วยนะคะที่
ค่ะ
เหนียวแน่นกันในทุกๆปีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าก็อยู่กันอย่างนี้นานไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ พอจบจากคุณอาไปก็จะเป็นคุณพ่อไวยพจน์ต่อนะคะ
ค่ะน่าจะเป็นเดือนมีนา
นะคะ
ค่ะเดือนมีนา
พอจบพ่อไวยพจน์ปั๊บก็จะเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ต่อใช่ไหมคะ
ใช่ ก็จะเป็นเอ่อของพี่พึ่งแล้วก็เป็นของ
พี่แอลต่อแล้วพี่เป้าต่อแล้วคงไม่มีเราอ่ะเนาะ
พี่แอลพี่เป้าค่ะ เฮ้ย
เราเราเราตายไปไม่เกินสามวันเขาก็ลืมหมดแล้วว่าใครวะอ่ะเรามอบหน้าที่ให้กับศิลปินท่านอื่นและกันขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณสำหรับรางวัลแม่กิ่งด้วยขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ